สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 jk ค่ะ คลิปนี้นะคะมาแนะนำรถเก๋ง Honda City นะคะ รุ่นนี้ก็เป็น City ZX นะคะทุกท่าน ราคา 85,000 บาทนะคะ รถยนต์ปี 04 ตัวท็อปนะคะ มี airbag มี ABS นะคะ เครื่องยนต์ VTEC ค่ะ ใช้ระบบน้ำมันล้วนนะคะ เกียร์ออโต้7 speed เลยนะคะทุกท่าน สีสวยรอบคันนะคะ ภายในก็สวยสะอาดนะคะ ช่วงล่างดีวิ่งทางไกลได้สบายนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะทุกท่านภายในก็สวยๆตามรูปเลยนะคะ สวยหรูดูดีนะคะ คอนโซลหน้าสวยๆนะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะ เบาะเดิมๆค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ ทุกท่านสีเบจนะคะ หรือสีครีมนั่นเองนะคะ ด้านหลังก็เช่นกันนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ แอร์เย็นค่ะ ความร้อนปกตินะคะ เอกสารชุดโอนครบนะคะ ทุกท่าน ภาษีพรบปี 65 นะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ มีสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ ทุกท่านตามรูปเลยนะคะ เบาะภายในก็สวยกว้างๆนะคะ แอร์เย็นนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ 85,000 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดกำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานนะคะ รุ่นนี้นะคะ ถ้าสนใจติดต่อไปได้เลยนะคะ ไปดูรถได้ที่แถวเพชรเกษมนะคะ เพชรเกษม 81 นะคะ ทุกท่าน เบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ แอดมินก็แนะนำให้ทุกท่านที่สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ แนะนำให้ไปดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้โอนมัดจำในทุกกรณีนะคะ ทุกท่าน เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ